วันนี้เราจะทำผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ปลากระป๋อง เริ่มเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันตอกไข่ใส่ลงไป เราจะรวนไข่ให้พอสุก แล้วตักพักไว้ ไข่เริ่มสุกแล้วตักพักไว้ ใส่น้ำมันลงไป นำกระเทียมที่เราสับไว้ใส่ลงไปเจียวให้เหลืองหอม เจียวกระเทียมเหลืองหอมดีแล้ว ใส่น้ำเปล่าลงไป ใส่เส้นมาม่าลงไป มาม่านี่ก็แล้วแต่ชอบเลย ชอบรสไหน ก็ผัดรสนั้น ผัดต่อไปให้เส้นมาม่าสุก เส้นมาม่าเริ่มสุกแล้ว ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไป ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบ ใส่ผักลงไป ชอบกินผักอะไรก็ใส่ผักอันนั้น ผัดต่อไปให้ผักสุก ผักสุกดีแล้ว ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่ปลาป๋องลงไป ใส่ไข่ที่เรารวนไว้ลงไป ปิดท้ายด้วยใบโหระพาหรือใบกะเพราแล้วแต่ชอบเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี